เฮ้ยขี่ช้างหลังแต่เว้ย ไปเลยไปเลยพวก
เฮ้ยมี
ป๋าผมเรียกป๋า
เฮ้ยกูหยอดเหรียญด้วยเพื่อน
เฮ้ยเหมือน ไอ้เหี้ยเหมือนกูเล่นหนังอยู่เลยอ่ะ ว้าว เย้ โอ้ โอ้
ว้า
วู
ว ว้า
้
ว
Yeah ไปเลยพวก
Let's go man
Yeah let's go let's go yeah let's go let's go เว้ย
เฮ้ย เราต้องการพวกเพื่อนเราต้องการพวก
ไอสัตว์ต้องการใครกันตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเอาไปเลย
เราต้องการพวกเรากลับไปเอาพวกเราก่อน
ไอสัตว์แล้วมึงมาทำไมเนี่ยตรงเนี้ยไปเลยพวกไปเลย
แป๊บนึงเรา เอางี้ เรา
let's go let's go let's go
เฮ้ยเหี้ย กูเหนื่อยกับมึงมากเลยอยู่ด้วยกันเนี่ย
กูก็เนี่ย เออเอาเดี๋ยวพวกไปไหนอะ
เร็ว
อะไร
ไปเร็วเร็วเอ้ย
นะ
ใครมีลงมีรถอ่ะเอ้ย
นึกว่าใครมีมะกรูด
เฮ้ยมึงยิง อาร์ พี จี ได้ปะ
ใครมีมะกรูดเอามาแลกมะนาว
มึงมึงมึงเอา อาร์ พี จี ไปยิงนี่กูเสกไม่ได้นะไอ้สัตว์รถแมมมอสเนี่ยยิงรถ
เอ้
ยาย
เอ้
มัน
เอ้
ไม่ได้
เอ้ กูยังไม่ยิงไอ้สัตว์ขู่เฉยรถมันหายไปแล้วน่ะ
เฮ้ยกูเบิกได้กูเบิกได้กูรุ่นใหญ่เพื่อน
ใช่เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
อะไร เฮ้ย
Let's go man เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมีพรมด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมี
ลอยลอยได้ปะ
รายได้
ว้าวเนี่ย ว้าว สัตว์ ซัมเดย์สองมาได้ไอ้เหี้ย ไอ้รั่วเลย
แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้อยู่ตระกูลอะไรตระกูลหนาวเรามา
เต็ง
คลายร้อนแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยร้อนจัดตอนเนี้ย อันนี้มึงไปหาใครวะเนี่ย
เฮ้ย เราต้องการพวกไอ้จงไอ้โจ๊กอ่ะทีมงานเราอ่ะ
ไม่รู้ไอ้โจ๊กมันมาแล้วอ่ะไม่มีใครดึงอ่ะ
ไหนดึงอะไรไม่ดึงโอ้ย
เอาไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยมึงปล่อยกูลงเลย
ใครอยากเล่นกับจอร์ดได้ลง
ปล่อยกูลงเลยเฮียไม่ไหวแล้ว ซัดแม่งเลยฮะ ไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย แม่งเกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยฝั่งเดียวกันจอร์ด
เอ้ เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยยิงไม่ออก กระสุนเป็นเฮียอะไรอะใช้ไม่ได้
มึงยิง
จะไม่ใส่ลูก
เฮ้ยแม่มอส
เย้ กูมาแล้วเย้ เย้เฮ้ยฝั่งนี้
พวกกันเองทำเหี้ยอะไรสัตว์
เอาแม่งหมดอ่ะ
ไอพี่ใจเย็นใจก่อน
เฮ้ยพวกไอ้
มาทีม
ไอ้พวกเรานี่พวกเรานี่พวกเรานี่พวกเรา
งานสโม
สวย
ทีม
ไปเว้ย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 
ทีมงานสโม
ไอ้ แม่งเร็วเว้ยแม่งเร็วเว้ยไอ้สัตว์นี่สัตว์นี่สัตว์นี่เจอกู มาแล้วแล้วแล้วเฮ้ยไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
เดี๋ยวแม่กระทืบ
ไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยแม่งแม่งตีแม่งตีเรา
ไปไหน
ตีกูไอ้สัตว์ตีกูอ่ะแม่งตีเราไอ้เหี้ยแม่งตีเรา นี่ไงสัตว์ตีกูไอ้เหี้ยบอกจะตีกูจะตีก็ได้ดิน้อง
ขอช้างหน่อยดิพี่
ได้ดิได้ดิน้องได้เลย
เออ ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกันเฮ้ยจอดจอดเร็ว
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยอย่าได้สัตว์อย่านะเออตัวเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายุ่งกับกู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 เฮ้ยเอ้
ไอ้เหี้ย
เฮีย
มึงไอ้
เฮ้ยป่าดิ
ไอ้จ้า
เฮ้ยป่าดิ
ไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงซ่าไอ้เหี้ยกลัวจะพอลูกบ้อง
พ่อมึงไงโล้น
เฮ้ยมันด่าพ่อกูด่าพ่อกู ไอ้เหี้ยกระสุนหมด เฮ้ยอย่าตีอ้าวกูขึ้นแมมมอนหนีละไปดิเหี้ยไปดิ
ไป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 กูต้องการทีมงานกูต้องการทีมงาน
เออไปดิขึ้นมาดิพวกมึงอ่ะไปไปพวกไปไป
ว้าวว้าว
โอ้ยเหี้ยนั่งได้ขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้โอ้เช่โอ้เช่
เช่โอ้เช่แมน
โอ้เช่โอ้เช่ let's go let's go yeah yo
เราจะไปบุกบ้านดำเพื่อน
จัดไปจัดไปเว้ยจัดไปเว้ย
ที่นี่ที่นี่ toxic ร้อยนะเพื่อนกูบอกให้มันเล่นพ่อเล่นแม่เล่นเล่นปู่ย่า ยายหมดเลยนะเพื่อน
ของชอบเลยแบบเนี้ย
โอ้ย
ด่าพ่อมึงตายแม่งตาย
ชิวเลยพวกชิวเลยพวกชิวพวก
โอ้เล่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 
แม่งตายเฮียว้าวเฮีย let's go let's go let's go
สีดำ
วอมวอมเพื่อนมาวอมเพื่อนมาวอมไหนวะไหนวะไหนวะ อะไรวะ
ไปล้อหลอกก่อน
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตแป๊บปิงว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เน็ตหาย
แม่งไม่เติมเน็ตเติมเน็ตเก้าบาทไอ้เหี้ย
ควาย
เน็ตหลุดเหี้ยกูยังได้เสียงมึงอยู่เลย
คนขับมันชื่ออะไร
เติมเน็ตเก้าบาทไอ้เหี้ย
กระบาดเหี้ยอะไรนี่ก็พูดอยู่ได้เหี้ย
อ๋อเออโทษโทษ
เออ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 
มึงมาดิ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 
แล้วพวกมึงนั่งทำเหี้ยบัดดี้บัดดี้พวกมึงไงไอ้เหี้ย
เอฟรับของนี่กด F รับของ
ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
เอ้ยมึงมาบวกดิมึงมาดิ
มึงพากูลงไอ้เหี้ยได้ยิงแม่งเลย
เฮ้ยมึงไปยิงโรงเรียนอื่นดีกว่า
ไอ้เหี้ยโรงเรียนนี้แม่งไม่นัวเลยว่ะไอ้เหี้ย
จริง ฮัลโหลมึงชื่ออะไรวะ
เสือกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยข้างล่างอะโหลไอ้เหี้ยได้ยินเปล่าไอ้เหี้ย
รับของกด F รับของประเทศนี้แจกของครับ
ไอ้จอนมึงอย่ากด F ไอ้จัดกูเกลียดรับมึง
ไอ้เหี้ยกูกดแล้วได้แม่มันมาเฉยเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยได้ไงอะอ้าว ไอ้เหี้ยรั่วอะไรสัตว์
สวยจอนตอนนี้โรงเรียนเราสองร้อยบวก เราต้องการเพิ่มอีกสองร้อยบวกไปเรียกมาไปเรียกฝูงมา ฝูงสโมโฮ
ไอ้เหี้ยไปดิ
จอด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 ลงลง
ไปดิพวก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 
เออขอขับเด้อขอขับเด้อ
ใส่ลูกก่อนไอ้เหี้ย ใส่ลูกก่อนดิ
ไอ้จอด
ใส่ลูกก่อนดิเหี้ยไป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 
ยิงเฮ้ยลูก
นี่ไงสัตว์ เหี้ยโอ้ fuck fuck fuck
ปืนโดเนทปืนโดเนทเจอ
จอด ไอ้เหี้ย
พี่ยาพีจีใส่กู
เออ
เลยเอาแม่งเลยเอาแม่ง เลย
help me help me
เอาแม่งเลย
เฮ้ยสุนหมด
เฮ้ย
เฮ้ยลูกหมดลูกหมดแป๊บนึงขอเติมลูกขอเติมลูกก่อนขอเติมลูกก่อนได้เปล่า
สบายโอ้โห
ไอ้
ไอ้เหี้ยจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงใช้อาวุธบ้างดิเฮียถือแต่ อาร์ พีจี
ไอ้สัตว์ยายาหมดยาหมดหิวดิหิวดิ ยาหมดหิวดิหิวดิหิวกันดิ
ปืนเยอะจังวะ
มีเอาไม่เหี้ยพี่จีมึงอ่ะ
เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงอยู่ได้
เฮ้ย
ตาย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 
เฮียจอตาย ไอ้จอไอ้จุ๊บไอ้จอดิมึงจุ๊บไอ้
กูปิดไอ้นั่นอยู่ไอ้เหี้ยกูปิดโปรแกรมอยู่ไอ้เหี้ย ค้างบ่อยมากค้างเหรอหายยัง
เอ้ย
ไม่เป็นไม่เป็นไอ้นี่ไม่เป็น
เก้าบาทเจ็ดวัน
เป็นหรอกไอ้เนี่ย
เย้
เหี้ย
แล้วทำไมกูกดตีไม่ได้เนี่ย
เย้ ยาฮูยาฮู
เฮ้ยเฮียเฮียมึงเลือได้วะ ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาให้มาไอ้เหี้ยกูกูใส่กูไม่ได้โป เย้ เย้ เย้สับมาดิ เฮ้ยหมดแล้ว เหี้ยลูกไปหมดง่ายจังวะ <coughs> มาดิเหี้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่ายุ่งกับกู
นี่เพื่อนดิ
อย่ายุ่งกับกูยุ่งกับกูสัตว์ ยิงแม่งหมดอ่ะ
สวยจ้ะ
เย้
หลัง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 ไอ้เหี้ย
เย้ เย้ โอ้แช่โอ้แช่โอ้แช่ โอ้ยพอแล้วพอแล้วอ๋อ โอ้ยเจ็บ
เอาแม่งดิ
อ้า
สบายโอ้โห
ไอ้กู
โอ้ยเฮีย
ไอ้จอดิเหี้ย มึงนี่ภาระภาระของจริง
มี วี เอส ป่ะ ไอสัตว์ลูกเคียนี่ไม่สู้ในซันเดย์ไม่ได้ ไอ้นั้นรู้นัวกว่าไว้เฮียอะไรเลย
ไอ้นี่นัวกว่านี่นัวกว่า
ใช่อันนี้นัวกว่าเหรอ
อ่ามันแค่ชุบชุบไปเออมึงต้องอยู่ให้เป็นมึงกำลังมึงกำลังอันนี้
ไปเลยแล้วนะ กำลังอันนี้ด้วยเหรอ ใส่แป๊บกูใส่แป๊บ นี่ไอ้สัตว์จะเพื่อนกูอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้โหซองไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเด
ไม่เอาซองยิงกูอ่ะ
้มาเด้ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชิปตายได้ไงอ่ะ
ขอโทษน้องเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชิปตายได้ไงไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลุมมีตัวเว้ยหลุมมีตัวเว้ย
หลุมพ่อมึงไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยเอ้ยพ่อพ่อใครโดนไอ้เหี้ยพ่อใครโดนเล่นแล้วเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอ้าเดี๋ยวกูหลบได้อ้า
เล่น
ไอ้เหี้ยลูกแม่งช้าจังวะไอ้เหี้ยแม่งลูกโคตรช้าเลย
มันโปรหรือเหี้ยอะไรวะทำไมมันมี อาร์ พี จี วะ
อ้าว
ไม่โปไม่โปเว้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียถ้ามันมีผมนะโดนโกนไปแล้วโอ้โหติดหัวแม่งโล้น
มีหมอยไอ้เหี้ยโกนกูไม่ได้ไอ้สัตว์
ตามมึงอยู่
อะไรนะ อ่ารู้แล้วไอ้เหี้ยชุบเวอร์
จุ๊บไอ้เหี้ยมึงดูไม่เห็นแล้วน่ะเหยื่อต้นตีนเต็มเลยนะมึงดูดิ
มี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 สามร้อยนัดบ้างมีสามร้อยนัดบ้างไอ้เหี้ย
ไฟสั่งแล้วนะไอ้เหี้ยแล้วมึงดูดิมึงดูดิเพียบเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงดูดิ
ไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ยแม่งปามานี้ไอ้เหี้ยรถถังเนี่ยเสรถถังไม่ไอ้เหี้ย
เพื่อน ที่นี่ที่นี่มัน
เอาไปเลยพวกเอาเลยเย้ ป้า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  สัตว์เอาดิ เอาดิ
หลบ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 
มาดิมาดิมาดิตีเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงยิงยังไง
กูมาแก้
อ่าเอ้า ไอ้เหี้ย
ตีตีตี
It's okay.
โอ้
It's okay.
โอ้
Let go ลากาโชด
โอ้ยมันขยัน
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเสียเก่งอังกฤษอีก
ไอ้เหี้ยมาตั้งหนาวนะ
แม่ได้ก็
ไอ้สัตว์เสียเก่งอังกฤษไอ้เหี้ยเอ้ย
It's okay. อ่า
อีโลน
ไอ้เหี้ยต้อง
ยิงไม่ได้
เฮ้ยขึ้นที่สูงเฮ้ย
ตายเลยจ้า
โอ้ย
อ้า กูรวยแล้ว โอ้ยมันดีอะไรแต่หัวกูว่า
เฮ้ยปิดแบบนี้ปิดแบบนี้ปิดแม็กนี้
หัวกูมันใส่กันไปป่าวะ
It's okay.
ลีกีเชิดรายกายโชด
เฮ้ยเหี้ย
พอได้แล้วไอ้เหี้ย
ดูความว่านี่
มาดิสัตว์ลูกบ้องพร้อม นี่ไงสัตว์
อ่าจีโดน
นี่ไงโดนเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไรสัตว์โดนเหี้ยอะไร
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเว้ย
อืมไม่โดนหรอ
เหี้ย
โดนไหมของโดนไหม
โอ้ยโดนไล่สัตว์
โดนไหม โดนไหม
ไอ้เหี้ยยิงกันปืนกลเลย
โดนไหมสัตว์โอ้ โอ้
จุบกูดิเอ้ย
สวย
ยี่กระจอกไอ้สัตว์ยี่กระจอก
ตายเหี้ยตายคนเดียวตายคนเดียวจุบกูจุบกูจุบกู
สวย
แย่จอกใส่แย่จอก ช่วยเดี๋ยวพวกเฮีย เฮ้ยเฮียกูยิงจนไร้ค้างเลยเหรอโอ้สุดว่ะ
It's okay. อ่าฮะฮะอ่า It's okay. It's okay.
เอฟ ซี ไหม เอฟ ซี
ไอ้เฮียโซเกพอสกอยแม่งนะแป๊บนะ
ไปเลยแม่งดิ
เ
ไอ้โจ๊กเพื่อนเลิฟโจ๊กเพื่อนเลิฟ
เอ้ย อ้า
เต็มบ่อม
ไอ้เหี้ยตายกันสองคนเลยไอ้เหี้ย ไอ้ชิปลุกขึ้นมาไอ้ชิป
โดนโดน
เฮ้ยลุกขึ้นมาได้ไง
ชุบหน่อยพี่
สัตว์แม่งลุกได้ด้วยไอ้เหี้ย
โอน
ใช้แอดมินกูใช้โปร กูใช้
ไอ้โหลนใช้โปรให้เป็นประโยชน์
แฮกเมนู
โอ้ยเหี้ยกูมีแต่ปืนเอ้ยไม่ใช่ อันนี้นะ โดนข้อหาสงครามไอ้เหี้ย
อันแน่จะหนีไปไหน
นูไซเบอร์
เฮียกูโดนปืนเฮีย
มึงแค่จริงมึงก็เติมดิมึงก็เติมดิ
Yeah Yeah
เหี้ยยิงกู
ขึ้นมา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  ขึ้นมาพวก อ่า
กูทำเองกูทำเอง
สามแม่งสามแม่งสามแม่ง
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เหี้ยแม่งมาแม่งมาสัตว์แม่งมา มา เหี้ย อืมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มาแล้ว
เอ้ย ชักนมหมาชักนมหมา กูชักว่าวให้เหี้ย
โอเคชักนมมึงยิงหน่อย
ไหนอะคนไหนอะ ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้สิโอเคโอเคชักนม
ตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์รั่วอะไรเหี้ย อ้าว อ้าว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 เฮ้ยไวจัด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 เว้ย
ได้เลยจอด
นี่ไงไง อุ้ยชักนมเหรอ นี่ไงจะชักว่าวหน่อยจะชักว่าวชักว่าวชักว่าวจัดให้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เอ้ยเอาดิ เยี่ย เอ้ยเฮีย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย Oh wow yes yeah ไปลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเว้ยลุกขึ้นมา เอ้า อีหนูอีหนู อีหนู ยิงทำไม ยิงทำไมยิงทำไม ยิงทำไมยิงทำไม
ไอ้จอมันใช้ปืนได้มึงระวังเพื่อน
อ่าไม่รู้อ่ะโทษที โอ้โห ไอ้สัตว์ สงครามบุกไอ้เหี้ย กูตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
ขอ reset ครับขอ reset ครับขอ reset ครับไปเจอกันครับ
แป๊บนึงนะ
มีอะไรมีอะไร